จากแผลใจสู่แพนิคเกิดขึ้นได้อย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ PTSD ค่ะ Post Traumatic Stress Disorder โรคเครียดหลังเหตุการณ์ร้ายแรง ภาวะผิดปกติหลังผ่านเหตุการณ์สะเทือน เป็นภาวะสุขภาพจิตของบุคคลนั้นค่ะ ที่ผ่านเหตุการณ์รุนแรงที่มีผลต่อจิตใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ การสูญเสียบุคคลสำคัญ บุคคลอันเป็นที่รัก การถูกล่วงละเมิด หรือแม้แต่การถูกคุกคามในชีวิตที่เราไม่ทันตั้งตัวค่ะ อาการจะแบ่งได้ทั้งหมด สี่ กลุ่มค่ะ หนึ่ง อาการรบกวนทางความทรงจำนะคะ ก็จะเหมือนเหตุการณ์เลวร้ายเนี่ยได้ย้อนกลับมาให้เราหวนนึกถึงตลอดเลย ลักษณะก็เหมือนแบบ flashback ค่ะ ก็คือทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวหวาดผวาต่อเหตุการณ์นั้น เกิดซ้ำอีกแล้วฝันร้ายถึงนะคะทำให้เรารู้สึกกังวลใจสั่น หัวใจเต้นเร็วค่ะ รู้สึกเกร็งไม่สบายตัวนะคะ รู้สึกแบบสตันไปเลยถ้านึกถึงเหตุการณ์นั้น หรือมันวนกลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สองก็คือเราจะเลี่ยงสถานการณ์นั้นค่ะ ไม่อยากพูดถึง ไม่อยากดู ไม่อยากฟัง หรือไม่อยากนึกถึงเหตุการณ์นั้นอีกเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเลี่ยงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือใกล้เคียงกัน ไม่ได้เกิดกับตัวเราแล้ว เกิดกับคนอื่น หรือเกิดกับสถานการณ์ที่แบบไกลๆที่แบบคลับคล้ายคลับคลา เราก็จะรู้สึกว่าเลี่ยงไม่อยากจะได้ยินหรือได้ข่าวเหตุการณ์ไม่อยากรับรู้เหตุการณ์นั้นเลย สามนะคะ จะเริ่มเปลี่ยนแปลงด้านอารมณ์และความคิด รู้สึกว่าไม่สนุกแล้ว ทำอะไรก็ไม่สนุก เบื่อหน่าย สิ้นหวัง โทษตัวเอง รู้สึกว่า ทำอะไรก็ไม่สามารถที่จะแบบหลุดพ้นจากเหตุการณ์นั้นได้ เบื่อหน่ายแยกตัวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีอาการแบบนี้หรือเปล่านะ สี่ ตอบสนองที่ไวเกินไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียง สี อ่า เหตุการณ์ บุคคลนะคะ อันนี้ค่ะจะตอบสนองสถานการณ์ที่เคยกระตุ้นหรือเคยเกิดกับเราแล้ว จะกระตุ้นความรู้สึกของเรานะคะ จะไว เราจะเกิดความหวาดระแวง ใจสั่นหัวใจเต้นเร็ว ก้าวเดินไม่ได้ หรืออาจจะแบบจำไม่ได้แล้วว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ อ่า ก็คือจะหยุดไปเลยนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ไวต่อความรู้สึก แล้วก็มีผลต่อพฤติกรรมทางร่างกายและจิตใจเรา แล้ว PTSD เนี่ยเกิดขึ้นกับใครได้บ้าง เกิดได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ ที่ผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงรุนแรงมาเลย ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุสงครามนะคะ การถูกคุกคามทางเพศ การสูญเสียบุคคลเป็นที่รัก การถูกล่วงละเมิด พวกนี้ค่ะ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ แต่วันนี้ครูผู้จะมาพูดถึงเรื่องเกิดเหตุการณ์นี้นอกจากจะ เป็นแล้วนะคะ ยังจะส่งผลให้เกิดโรคหนึ่งก็คือแพนิคค่ะ จะพูดถึงในเคสเด็กก่อนนะคะ ที่น้องมีปัญหาเรื่องแพนิคนะคะ ก็คือเคสนี้ค่ะ มีการ มีอาการขณะที่ไปโรงเรียนอยู่บ้านไม่เป็น ไปโรงเรียนเป็นยังไง น้องจะมีปัญหาเรื่องเครียดเกี่ยวกับ เก็บสะสมค่ะ วิชาที่น้องไม่ค่อยถนัด แล้วก็ยากก็คือวิชาคณิตศาสตร์